ตอนนี้เราก็ประกอบ หัวเพลาใส่แล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เชื่อมนะ อันนี้ก็ ลองดูก่อนนะฮะ อันนี้เป็นกระทะ 14 นะครับ เป็นกระทะล้อ 14 เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ครับ โอ้โห ดูหน้าตามอมแมมมากเลยครับ นี่กำลังอยู่ในช่วงวิจัยอยู่นะครับ <laughs> นี่ฮะ เรากำลัง ดูตัวอย่างอยู่นะฮะ นี่ว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ใส่กระทะ 14 ได้นะ ไม่ติดนะครับ ก็ไม่ติด กระทะ 14 ใส่ได้ กระทะ 15 ก็ใส่ได้ แถมแถมแถม ฉันนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้า สุดยอด เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ครับ ใส่รถ Big M ครับ เฟืองท้าย L นะครับ โอ้โห ใช้เพลาข้างกันแบบ ของ เหนียวเหนียวกันไปเลยนะฮะเพลาข้างไม่ต้องตัดต่อครับ โอ้โห สุดยอด เป็นไงครับ ดูหน้าตา อันนี้เป็นกระทะ 14 นะ เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ครับอ้าวโหย ใกล้จะเสร็จแล้ว กระทะ 14 ก็ไม่ติดนะครับ มีช่องไฟเห็นไหมฮะนี่ฮะดูมือผม เอามือไปไว้ข้าง เห็นไหมครับนี่ ไม่ติด เหลือๆครับ เหลือๆได้อยู่ไม่ติดนี่เห็นนิ้วผมไหมครับนี่ ชุบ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 14ครับ ใส่กระทะ 14 เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ แถมแถมแถมใกล้จะเสร็จแล้วครับ เป็นเบรกของ All New นะฮะ ใช้เบรก All New 2020 เลย ก็ ใส่เบรกใหญ่นิดนึง นี่ ก็จะได้ใส่สายเบรกมือได้นะ อันนี้จะไปแปลงใส่กับรถ นิสสัน Big M เป็นเฟือง L นะ 23 ฟัน อันนี้ก็ใช้เฟือง L ใส่เข้าไปเลย เฟืองท้ายก็น่าจะอยู่ที่ 1143 ไม่แน่ใจว่าจะได้รอบกับ Big M หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูกันนะฮะ เป็นเพลาลอยตัดต่อ เราก็ ค่อยๆทำกันไปนะครับ อยากให้ Big M ของเพื่อนๆ ได้ใส่เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่กันบ้าง <laughs> ก็น่าจะราคาสูงอยู่ถ้ารวมตัวฟันเฟืองด้วย เพราะว่า Big M มันจะต้องใช้ฟันเฟืองของ L นะครับ คือผมใช้ L อ่ะผมก็จะต้องเป็นมาไล่เฟืองหาใหม่อะไรประมาณนี้แต่ว่าผมได้เฟืองท้ายมาแล้วลูกหนึ่งแต่ก็เดี๋ยวลองดูกันว่า ลูกเฟืองท้าย 1143 น่าจะเป็น 3.9 น่าจะประมาณ 3.9 ได้หรือเปล่า ก็เดี๋ยวต้องลองใส่ดูก่อน ส่วนเพลาข้างก็ไม่ต้องตัดต่อใช้เพลาข้างของ L ไปเลย L ญี่ปุ่นกันไปเลย หรือ ใช้เพลาข้างไม่ต้องตัดต่อเนี่ยนะ23 ฟันกันไปเลยนะครับ เพราะว่าเราใช้หัวโหลก L อยู่แล้วนะครับเป็นเพลาลอยเบรกเดิมของ All New นะ ประมาณนี้ครับ เอาแผง เบรกมือ เอ้ย เอาแผงเบรกเดิมมาเลยแบบป้ายแดงๆ กิ๊บๆกันอย่างนี้ไปเลยครับนะฮะผ้าเบรกยังตัวหนังสือยังไม่ร่อนเลยอย่างเงี้ยนะฮะ NBK ใช้สายเบรกมือได้ โอ้โหมันน่าจะเท่ไม่เบานะเนี่ย up level ขึ้นมานิดนึงใส่เบรกใหญ่ของ All New แน่นอนแล้วก็ใส่กระทะ14ได้นะ ไม่ต้องกลัวไฟ ABS โชว์เพราะว่า Nissan Big M ไม่มีไฟ ABS นะฮะนี่ครับกระทะก็ใส่ได้นะครับใช้14ใส่ได้เลยไม่ติดนะครับ ยันนะครับยันสุดนะฮะสุดหน้าแปนขันหน้าแปนได้พอดีพอดี ลองถอดให้ดูหน่อยดิ ถอดให้เพื่อนๆดูชิ้นส่วนนะครับเดี๋ยวจะถอดให้ดู กลางคืนเราก็มานั่งเล่นกันนิดนึงนะฮะว่างๆ นี่ครับกระทะ14ใส่ได้ครับเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ครับเป็นยังไงล่ะ ใช้จานเบรก2020โอ้โหคักแท้ครับนี่ฮะ นี่ หัวยาวน็อตใหญ่นะครับนี่ฮะ แขนเพลาข้างก็มีโลโก้เขาด้วยอ่ะ อยากได้อะไรที่แท้ๆก็ใส่เข้าไปครับนี่ฮะ เขาบอกว่า L แท้ๆมันจะคอดๆหน่อยใช่ไหม เขาบอกว่ามันเล็ก แต่แข็งแต่เหนียวนะครับ นี่ฮะ ใส่ Big M ผมว่างานนี้คัสซี Big M หักแน่ครับเพลาไม่น่าจะหักครับคัสซีน่าจะหักก่อนครับรอติดตามชมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ใช้รถ Big M นะฮะ เดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวมาว่าราคากันนะครับมาคุยราคากันว่า เพื่อนๆคนไหนที่ใช้รถ Big M แล้วอยากได้เพลาลอยที่เหนียวๆหน่อยทนๆหน่อยเพลาข้างไม่ต้องตัดต่อแล้วก็ใช้เฟือง L เป็นเฟืองใหญ่ด้วยนะครับก็น่าจะแข็งแรงดี ผมว่าน่าจะเหมาะกับสายรถดำนะฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับสายรถดำนะครับฝากติดตามด้วยนะ อันนี้ก็ถ้าจะไปวิ่งเป็นไม่ใช่สายรถดำก็กระทะ14ก็ใส่ได้สวยๆแต่ไม่รู้ว่าล้อมันจะออกมาเท่าไหร่แค่นั้นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะครับก็ไม่เป็นไรครับนะฮะ ล้อล้นๆหน่อยก็ย้อนยุคดีนะครับ <laughs> เมื่อก่อนเขาก็ล้อล้นๆกันเอาเป็นอันว่าเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับเส้นนี้ฮะเพลาลอยใส่นิสสัน Big M นะครับ